สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย วันนี้เรามาร่วมใจกันอธิษฐานให้ลูกๆของพวกเรากันนะคะ ขอขอบพระคุณหนังสือ The Power of Praying Parents จากคุณ Stormy Omartian พลังอธิษฐานของพ่อแม่ บทที่ สิบหก อธิษฐานเผื่อให้ลูกเรียนรู้ที่จะพูดถ้อยคำแห่งชีวิต ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอให้ เอ่ยชื่อลูกของท่าน เลือกที่จะใช้คำพูดที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ขอทรงเติมใจของเขาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ และด้วยความจริงของพระองค์ เพื่อคำที่ออกมาจากปากของเขาจะเป็นถ้อยคำแห่งชีวิตไม่ใช่ความตาย ขอทรงตั้งยามเฝ้าปากของเขา เพื่อทุกการทดลองใจ ให้เขาพูดคำหยาบ พูดในแง่ลบ พูดโหดร้าย พูดให้คนอื่นเจ็บปวด พูดโดยไม่แยแสใส่ใจ ไร้ความรักหรือความเมตตา จะแทงใจเขาและทำให้เขารู้สึกอึดอัด ข้าพระองค์ทูลขอให้คำพูดลามกและหยาบคายอยู่ห่างไกลจากเขา และถ้าเมื่อใดที่คำพูดอย่างนี้หลุดออกมาจากปากของเขา ก็ขอให้มันเหมือนก้อนกรวดในปากที่เขาอยากจะคายทิ้ง ขอให้เขาฟังคำพูดของตัวเอง เพื่อที่เขาจะไม่พูดโดยไม่ระมัดระวังหรือไม่ไตร่ตรองก่อน ขอทรงปกป้องเขามิให้ตกลงไปในกับดักด้วยคำพูดของเขาเอง พระองค์ทรงสัญญาว่า บุคคลที่รักษาปากและลิ้นของตน ก็รักษาตัวเขาเองให้พ้นความลำบาก สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสาม ขอทรงตั้งยามเฝ้าปากของเขา และให้ศัตรูอยู่ไกลจากตัวเขา พระวจนะของพระองค์กล่าวไว้ว่า ความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้น และบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน สุภาษิตบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบเอ็ด ขอให้เขาพูดสิ่งที่นำมาซึ่งชีวิตไม่ใช่ความตาย ขอให้เขาไวในการฟัง ช้าในการพูด เพื่อถ้อยคำของเขาจะปรุงด้วยคุณค่า ขอทรงสอนเขาให้รู้ว่าเขาควรพูดอย่างไร พูดอะไร พูดเมื่อไรในทุกสถานการณ์ ขอให้เขาสามารถพูดถ้อยคำแห่งความหวัง พลัง การหนุนใจ และชีวิต และอย่าให้ปากของเขาทำบาปผิดเลย ข้าพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพร คุณพ่อคุณแม่ และลูกของท่าน